ถ้าคุณนั้นรู้สึกว่าชีวิตที่คุณอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่คุณที่แท้จริง ถ้าคุณนั้นเคยฝันถึงตัวเองอีกแบบหนึ่ง แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น หรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรอีกนอกจากเส้นทางนี้ อยากจะให้คุณรู้ว่าความคิดนั้นไม่ผิดเลย เพราะว่าในระดับของพลังงานแล้ว คุณไม่ได้มีแค่ชีวิตเดียว แต่มีหลายเส้นทางให้เลือกอยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างได้ไม่ใช่โชคชะตา แต่ก็คือจิตใจของคุณที่เลือกเส้นทางใหม่อย่างตั้งใจที่สุด โลกคู่ขนานที่มีอยู่จริง มันไม่ได้อยู่ในอวกาศ แต่อยู่ในสนามพลังงานของจิตใจ คุณสามารถจูนจิตของตัวเองให้ตรงกับเส้นทางชีวิตที่คุณต้องการได้ และเมื่อคลื่นในจิตคุณนั้นตรงกับเส้นนั้น คุณจะเริ่มเลื่อนไปอยู่ในโลกที่แตกต่าง คุณไม่ต้องเปลี่ยนโลกภายนอกก็ได้ แต่เปลี่ยนคลื่นความถี่จากโลกภายใน และโลกใบใหม่ก็จะเริ่มปรากฏมาให้กับคุณ และนี่ก็คือแนวคิดการสร้างโลกคู่ขนานในจิตใจ ข้อ 1 โลกที่คุณอยู่นั้นไม่ใช่โลกเดียวที่เป็นไปได้ สิ่งที่คุณเห็นรอบตัวนั้นไม่ใช่ความจริงเดียว มันคือผลสะท้อนกลับจากพลังงานในจิตใจของคุณที่คุณนั้นยึดติดกับมันอยู่ มีเส้นทางอื่นนับล้านที่คุณสามารถเลือกได้ โดยเริ่มจากการที่คุณนั้นเปลี่ยนความเชื่อ ความจริงจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อคุณเปลี่ยนคลื่นพลังงานเท่านั้น สิ่งที่คุณเห็นในวันนี้เป็นเพียงแค่ทางเลือกหนึ่งเท่านั้น เลือกใหม่จูนใหม่ก็จะเจอสิ่งใหม่ โลกนี้ไม่มีอะไรตายตัว มันลื่นไหลตามจิตของคุณ เหมือนรายการทีวีที่มีหลายช่องนั่นแหละครับ คุณจะดูช่องไหนก็ขึ้นอยู่กับรีโมทในมือของคุณ ข้อ 2 จิตคือตัวเลือกเส้นทางไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา ทุกครั้งที่คุณพูดว่าฉันไม่มีทางเลือก ก็คือคุณลืมไปว่าคุณนั้นคือผู้ควบคุมเส้นเวลา การเปลี่ยนความคิด การเปลี่ยนท่าที คือการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตแบบเงียบๆ คุณไม่ติดอยู่ตรงไหนนอกจากจิตคุณนั้นที่ติดเอง เมื่อคุณนั้นเปลี่ยนมุมมอง คุณก็จะไขกุญแจแล้วก็เปิดประตูใหม่ได้ โชคชะตาไม่ล็อกให้ใครเอาไว้ตลอดหรอกครับ คุณเลือกจิตแบบไหน ชีวิตคุณก็จะไหลไปแบบนั้น เหมือนคุณนั้นอยู่ในห้องที่มีหลายประตู แต่คุณก็เอาแต่จ้องประตูเดียวที่ปิดสนิท โดยไม่หันไปมองที่ประตูอื่นเลย ข้อ 3 โลกคู่ขนานเกิดขึ้นทันที เมื่อคุณนั้นเปลี่ยนโลกภายใน คุณไม่ต้องรอโอกาสหรือเวลาหรอกครับ แค่เปลี่ยนคลื่นในจิตของคุณ เปลี่ยนพลังที่คุณส่งออก คุณจะเริ่มเลื่อนช้าๆ เข้าสู่โลกใบใหม่ โดยที่ยังอยู่ที่เดิม การเริ่มเปลี่ยนจะต้องเริ่มจากจิตภายในไม่ใช่การกระทำภายนอก จิตเปลี่ยนก่อน โลกค่อยเปลี่ยน คุณไม่ต้องวิ่งหนีโลกเดิม แต่ถอยจากคลื่นเดิมก็พอแล้ว โลกใหม่ก็เท่ากับผลลัพธ์ใหม่จากจิตใหม่ เหมือนคุณหมุนวิทยุไปที่สถานีใหม่ เพลงเดิมก็จะหายไปทันที แม้คุณจะยังอยู่ที่เดิมครับ แต่เสียงที่คุณได้ยินก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ข้อ 4 พลังงานยึดติดทำให้คุณนั้นวนอยู่ในโลกเดิมๆ คุณอาจจะอยากเปลี่ยนชีวิต แต่ว่าใจลึกๆนั้นก็ยังยึดติดกับความกลัว ความเจ็บเก่าๆ พลังนั้นจะคอยลากคุณกลับไปอยู่ในเส้นเก่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การยอมเลิกยึดติด ยอมวางใจ เท่ากับการปล่อยเชือก แล้วอนุญาตให้ตัวคุณเดินเข้าสู่โลกใหม่อย่างแท้จริง ความกลัวก็คือแรงต้านโลกใหม่ เมื่อคุณปล่อยอะไรก็ตาม คุณจะสามารถเปลี่ยนคลื่นพลังชีวิตได้ทั้งหมด ยิ่งตัดยิ่งลอยออกจากเส้นทางเดิม ผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นที่เป็นผลลัพธ์ใหม่ ความเบาสบายและผ่อนคลายนั้นคือสะพานสู่เส้นทางที่ดีขึ้น ข้อ 5 ทุกเส้นชีวิตมีอยู่แล้ว คุณแค่ต้องเลือกครับ เราไม่สร้างชีวิตใหม่ แต่เราเลือกชีวิตที่มีอยู่แล้ว ในสนามของความเป็นไปได้ทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องของการเหนือธรรมชาตินะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนเส้นทางเดินด้วยความตั้งใจและความรู้สึก จักรวาลนั้นมีทุกความเป็นไปได้พร้อม ขอแค่คุณเชื่อแบบนี้ คุณไม่ต้องดิ้นรนหา ไม่ต้องวิ่งไล่ล่า แค่จูนและคอนเน็กเข้าหามัน การเลือกเท่ากับการตัดสินใจทางจิตของคุณแล้ว จิตที่มั่นใจและตัดสินใจเลือกจะมีคลื่นที่ชัดเจน จักรวาลก็จะตอบสนองเร็ว เหมือนกับคุณนะครับ เข้าไปที่แอป Food Delivery เมนูทั้งหมดก็มีอยู่แล้ว คุณเลือกจานไหน คุณก็จะได้รับจานนั้นครับ ข้อ 6 โลกใหม่เริ่มเกิดเมื่อคุณไม่อินกับโลกเดิมครับ ถ้าคุณอินกับปัญหา คุณก็จะยิ่งดึงดูดปัญหา เพราะสิ่งที่คุณให้พลังและโฟกัส ก็คือสิ่งที่คุณเชื่อมต่อ อะไรก็ตามนะครับที่คุณโฟกัสสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณโฟกัสนี่ก็เพิ่มขึ้น คุณโฟกัสไปที่รายจ่าย รายจ่ายก็จะเพิ่มขึ้น คุณโฟกัสที่ความเป็นไปได้ ความชัดเจน ความมั่งมี คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นกลับเข้ามาเช่นเดียวกัน จิตใต้สำนึกเนี่ยมันให้ทุกอย่าง ราวกับว่ามันเป็นกระจกสะท้อนกลับ ถ้าคุณนั้นอยากจะไปโลกที่ดีขึ้น มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น คุณจะต้องหยุดเติมพลังให้กับโลกใบเดิมครับ เรื่องราวเดิมๆ อดีตเดิมๆ แม้มันเนี่ยจะยังอยู่รอบตัวคุณก็ตาม พลังงานอะไรก็ตามที่คุณให้กับสิ่งนั้น มันจะกลายเป็นเส้นทางที่คุณอยู่และกลายเป็นผลลัพธ์ในที่สุด จงเลิกอินกับปัญหาและอดีตครับ ถอนตัวได้แล้วจากสนามเดิมอดีตเดิม เปลี่ยนจากการต้องฉันต้องต่อสู้กับปัญหา เป็นฉันโฟกัสในสิ่งที่ฉันต้องการ ยิ่งคุณสงบ พลังงานจะยิ่งไหลไปยังโลกใหม่ได้เร็วขึ้น ข้อ 7 อย่าพยายามควบคุม จงปล่อยให้โลกใหม่ดูดคุณเข้าไป เมื่อคุณนั้นเปลี่ยนพลังในจิต ระบบจักรวาลก็จะเริ่มปรับแกนให้กับคุณ แต่ถ้าคุณนั้นยังพยายามควบคุมทุกอย่างด้วยความหวาดกลัว ความไม่มี คุณก็จะเป็นตัวขัดขวางพลังงานนั้น ศิลปะของการนำทางโลกก็คือเราจะต้องไม่ฝืนและไม่ควบคุมครับ ไม่ใช่ว่าคุณเปลี่ยนโลก แต่โลกนั้นจะต้องเปลี่ยนตามคุณ คุณปรับพลังงานโลกจะเปลี่ยนตามคุณครับ ยิ่งฝืนยิ่งมีแต่แรงต้าน แต่ยิ่งปล่อยให้ตัวเองไว้ใจไว้วางใจเท่าไหร่ พลังงานก็ยิ่งทำงาน และแน่นอนครับว่าถ้าคุณปรับคลื่นพลังงานทุกอย่างก็จะปรับตามเอง ข้อ 8 คลื่นพลังใจบวกกับการกระทำที่สอดคล้อง มันคือสะพานเชื่อมเส้นชีวิต หลายคนนะครับเปลี่ยนความคิดแต่ก็ยังทำตัวเหมือนเดิม นั่นก็คือการส่งสัญญาณปะทะกันไปยังจักรวาล คุณจะต้องให้ในสิ่งที่คุณเชื่อในจิต ให้ตรงกับสิ่งที่คุณทำในชีวิต เพื่อให้โลกใหม่นั้นดึงดูดคุณเต็มแรง พลังเท่ากับจิตบวกการกระทำที่สอดคล้อง คิดแบบใหม่แต่ยังใช้ชีวิตแบบเดิมก็วนอยู่ที่เดิม จงทำแบบคนที่อยู่ในโลกใหม่แล้ว เล่นบทบาทใหม่ แม้ในโลกเก่าก็ตาม ข้อ 9 ลดความสำคัญเกินไป แล้วพลังงานทั้งหมดก็จะไหลกลับคืนมา ซึ่งนี้ครับเรียกว่า excess potential ยิ่งคุณใส่น้ำหนักทางอารมณ์ให้กับสิ่งใดมากไป เช่น อยากจะได้มากเกินไป กลัวเสียมากเกินไป พลังงานจะเพี้ยนครับ แล้วโลกจะไม่ส่งสิ่งนั้นกลับมาให้กับคุณ ถ้าอยากได้มากเกินไป คลื่นก็จะต้านครับ เป็นความขาดแคลนแทน คิดว่าต้องได้ ก็อาจจะมีความกลัวซ่อนอยู่ครับ ฉันต้องได้นู่นนี่นั่น ผ่อนคลายนะครับ ไว้วางใจกับผลลัพธ์ แล้วพลังงานทั้งหมดจะไหลแล้วก็ทำงานด้วยตัวมันเอง ความเป็นธรรมชาติไหลลื่นนะครับ จะดึงดูดได้ดีกว่าความเครียด ข้อ 10 โลกคู่ขนานเนี่ยไม่ต้องใช้เวลา แต่ใช้พลังเท่านั้น การที่คุณจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไม่ต้องรอเป็นปีก็ได้ มันคือการเข้าเส้นเวลาใหม่ทันที ถ้าคลื่นของคุณตรงกับสิ่งนั้น เวลาในโลกภายในสั้นกว่าที่คุณคิดครับ ถ้าคุณเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกและพลังงานได้ทันที อย่าผูกพลังไว้กับคำว่าฉันต้องใช้เวลานาน เหมือนที่โลกภายนอกเขาคิดกัน เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมีคลื่นเวลาครับ แค่คลื่นคุณเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่ต้องการ ความจริงก็จะปรากฏได้เร็ว บางทีอาจจะเร็วกว่าที่คุณคิดว่าต้อง3ปี5ปี มันอาจจะเกิดใน5วันนี้ก็ได้นะครับ เพราะโลกใหม่ไม่อยู่ห่าง มันแค่อยู่คนละคลื่นกับคุณครับ ข้อ 11 ถ้าคุณจินตนาการบวกกับมีอารมณ์ความรู้สึก มันคือสะพานและก็กุญแจสู่เส้นใหม่ ภาพในหัวของคุณคือจุดเริ่มต้นของการเลื่อนเส้น คุณจะต้องเห็นตัวเองอยู่ในโลกใหม่นั้นแล้ว พร้อมกับรู้สึกว่านี่คือโลกของฉัน ภาพบวกอารมณ์จะเป็นคำสั่งจิตไปยังสนามพลังงาน จินตนาการของเรานั้นมันไม่ใช่แค่การฝันกลางวันนะครับ แต่มันคือการปลูกเมล็ดพันธุ์แล้วก็ส่งสัญญาณว่าคุณปรารถนาอะไร อย่ากลัวที่จะปรารถนาครับ ถ้าคุณเห็นภาพนี้ในจินตนาการแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกไปด้วยเนี่ย อันนี้ดีครับ เพราะว่ามันจะเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังมากๆ ให้คุณนะครับฝึกเห็นตัวเองใช้ชีวิตในโลกใหม่ แบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็รู้สึกขอบคุณราวกับว่าได้มันแล้วครับ ข้อ 12 ครับ จิตที่นิ่งมั่นคงคือเครื่องมือที่เลื่อนเส้นที่ทรงพลังที่สุด อย่าดึงเส้นเวลาใหม่มาด้วยความตื่นตระหนกและความหวาดกลัว อย่าพยายามเร่งด้วยความร้อนใจนะครับ เพราะโลกใหม่ก็คือสนามพลังที่ละเอียด จิตที่สงบมั่นใจและวางใจ คือจิตที่ดึงดูดเส้นทางใหม่ได้อย่างแม่นยำที่สุด ยิ่งจิตคุณสงบนิ่งนะ ก็มีคลื่นคำสั่งที่ชัดเจน แล้วคลื่นชัดนี่แหละครับทำให้โลกใหม่ผลลัพธ์ใหม่มันเกิดขึ้น พลังงานนะครับไม่ได้อยู่ในความเร่ง แต่ต้องอยู่ในความมั่นใจ วางใจบวกกับไม่รีบ มันคือการดึงดูดที่ดีที่สุดครับ ชีวิตของคุณนั้นไม่ต้องเดินตามเส้นทางที่โลกภายนอกขีดเอาไว้ คุณไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา แต่เป็นนักเดินทางข้ามเส้นทางชีวิต เส้นทางที่คุณอยากอยู่มันมีอยู่แล้ว คุณแค่ต้องเลือกปรับพลังงานให้สอดคล้องกับมัน คุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องดิ้นรน แต่ด้วยพลังแห่งจิตที่มั่นใจ เงียบเบาสบายที่สุด จงใช้ชีวิตเลือกเส้นทางใหม่ และขอแจ้งข่าวสารอัปเดต ตอนนี้มีอีบุ๊กมาใหม่ 2 เล่มครับ เล่มแรกก็คือจิตวิญญาณกฏแรงดึงดูด มีทั้งหมด 50 ข้อ และในแต่ละข้อนั้นก็จะมีข้อย่อยอีกประมาณ 10 ข้อครับ และทำให้คุณนั้นได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฏแรงดึงดูดจิตวิญญาณ การใช้อย่างถูกต้อง และต่อมาครับ ก็จะเป็นของเนวิล ก็อดดาร์ดเพียงคนเดียวเท่านั้น คืออันนี้จะเป็นจิตวิญญาณเฉพาะเนวิล ก็อดดาร์ดนะครับ ใครที่ชื่นชอบเนวิล ก็อดดาร์ดก็จะเป็นเล่มนี้ครับ ทั้งกฎของการสมมุติจินตนาการ หรือว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเลย ที่เกี่ยวกับเนวิล ก็อดดาร์ดอันนี้เพียง 199 เท่านั้น ทั้งหมดนี้นะครับรวมกันอยู่ที่ 398 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆนั้นรับ 2 อีบุ๊กครับ ก็เพียงแค่ 279 บาทเท่านั้น กรณีที่จะรับโปรนี้ก็ต่อเมื่อ CF 2 e-book นะครับ สามารถทักมาที่ Line ID @oppaesan หรือว่าสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้นะครับ ให้พี่ๆนะครับแจ้งอีเมลให้ถูกต้อง แล้วก็รอรับอีบุ๊กได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ